สาวคำพลอย
ว่าจั่งใดยาย
มื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องสุดประทับใจ
ค่ะ
นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำของเฮาค่ะพี่น้อง
อืม
เพิ่นได้ไปออกรถตู้ใหม่
แม่น
โอ้ยสวยหรูเลิศวังอลังการแฮง
<chuckles> รถตู้ของน้องยูกิไหทองคำ
แมนแล้วก็แต่ง VIP สวยงามขนาดเลย เป็นจังไดสมาสกิดไทเด้อนี่
ยาย อาจารย์ประจักษ์ชัยเลาไลฟ์สด3 4 5คลิปพู้นเดะไลฟ์สดน่ะเออ
มื้อนี้น่ะ
แต่งเทิงแต่งรถเทิงจั่งซั้นจั่งซี้
โอ้โห
โอ๊ย
ค่ะ
เพิ่นใส่ใจดีเนาะ
ใส่ใจศิลปินของเพิ่นค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ผู้ใดซึ่งอยู่ในค่ายไหทองคำบ่ผิดหวังค่ะพี่น้อง
แม่น
ค่ะบ่ผิดหวังจากคนค่ะพี่น้อง ซึ่งในห้างเพิ่นก็ได้ออกมา เว้าเป็นในๆบ่สาวคำพลอยเอิ้นว่าเว้าเป็นในๆประมาณว่าสาวคำพลอยจะจัด
ใน ประมาณว่าจั่งใดล่ะยายข้อยละลืมแล้ว
เจ้าคือลืมในห้างประจักษ์ชัยเว้าว่า
อา
ผู้ใดสิไปกะฮิลาเซินค่ะ
เออ
แต่ว่าไปแล้ว บ่ได้กลับมา
อืม เพราะว่ากลับมามันบ่มีหม้องเออ
บ่ ไม่มีที่ยืนสำหรับคุณเพิ่นว่าจังซี่ค่ะพี่น้อง
ใช่ เราฟังมันเราก็
เพิ่น มันเป็นในๆเด้
อะไร มันคืออิหยัง
มันมีอีหยังประมาณนี้ค่ะพี่น้องเพิ่นได้เว้าถึงไผจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง
ค่ะ อืม
ซึ่งเพิ่นก็เว้าต่อไปบอกว่า แรกๆสิก่อนสิเข้ามาอยู่กับไหทองคำ
อืม
มี ผู้ติดตามแค่เท่าใดก่อ
200-400 200 300 400ประมาณนี้แหละหลักร้อย
ประมาณนั้น ค่ะหลักร้อย แต่ว่ามาอยู่นำกับนายห้างประจักษ์ชัยสักพักหนึ่งผู้ติดตาม300,000
แล้ว อืม
400,000ค่ะพี่น้อง
อันนี้ก็งงเนาะว่า
เพิ่นเว้าถึงไผ
มันแม่นไผ
นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ซึ่งนายห้างเขาก็ออกมาเว้าเทิงไลฟ์สดเทิง โชว์รถ
อืม
โอ้งาม
ขับรถไปนำ อั่น เว้าไปนำ
เว้าไปนำ
ค่ะ
รถเพิ่นว่าจังใดราคาเท่าใด๊สาวคำพลอยงามแท้
โอ ย รถน่ะบ่
คืองามแท้
รถอันเปล่าๆบ่ได้แต่งนะ
อ่า
1,300,000
เออ
แต่งแล้วน่ะ 1,600,000
ป๊า
เกียร์ออโต้
ดโถ อ่า
รวมค่าแต่งแบบแต่งออกมานี่ แต่งอยู่รถนี่200,000กว่า
โอ้โห
และก็จั่งใดเลาว่า
ว่า
สองมื้อใช้เงินเบิด9 ล้าน
โอ้
อืม
ยเป็นตาอ่อนซ่อนพี่น้อง
เพิ่นว่า อั่น ผมบ่ได้โม้เดะครับ ผมบ่ได้โม้แต่หั้นผมนั่นกล้า
กล้าลงทุน
เฮ็ดกล้าลงทุนเออ
กล้าลงทุนเพิ่นบอกว่าการที่ออกรถตู้ให้เอื้อยกับอ้ายนี่เอื้อยกับน้องนี่เพราะมันเอื้อยกับอ้ายพี่น้อง
ค่ะ อืม
ซึ่ง ยูกิก็ได้ขั้นหนึ่งพี่น้องติดโลโก้ยูกิเพ็ญผกาไหทองคำค่ะ
ค่ะ ไหทองคำอืม
แล้วก็ลำไยก็ได้อีกขั้นหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะถึงสองคนเลยคนละขั้นพร้อมค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าออกรถตู้มา ให้ลูกๆได้ไปทำมาหากินเพิ่นว่าจังซี่ค่ะพี่น้องให้สำหรับคนทำงานเพิ่นว่าจังซี่ค่ะพี่น้อง
ค่ะ อืม แม่น
ผู้ใดก็แล้วแต่ที่มาอยู่ในค่ายไหทองคำ ได้ขี่รถตู้สุคัน
อืม
มีรถส่วนตัวสุคนเพิ่นว่าจังซี่ค่ะพี่น้อง
เพิ่นใส่ใจเนาะ ใส่ใจศิลปิน ใส่ใจลูกน้องใส่ใจแบบทุกอย่างเลย
แม่นค่ะ ค่ะ
และภายในรถนั่นก็คือ พี่น้อง สีแดงขาวแดง แดงครีมเนาะ
ค่ะ
งามเอ้า
เฮาตื่นเต้นมื้อนี้เว้าหยังผิดๆถูก
ระบบเครื่องเสียงน่ะตึมต่ำตึมต่ำอยู่เด้อ
ๆสวยไฟแหมสาวคำพลอยจะเห็นบ่ไฟในรถสวยงามมากค่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดได้ดีอีหลีเพิ่นใส่ใจ
เออ ใช่ ค่ะ
ศิลปินในค่ายเพิ่นอีหลีค่ะพี่น้องเป็นตาหนา
อืม
ยินดีกับ
แม่น
คุณลำไยไหทองคำแล้วก็น้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำของเฮาค่ะซึ่งเป็นเรื่อง
อืม
เว้าถึงแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆแหมสาวคำพลอยเนาะคันเว้าถึงน้องยูกิแล้วมีแต่เรื่องดีๆค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ซึ่งถือได้ว่าเป็นปีทองของเพิ่นอีหลีบ่ว่าสิเป็น เพลงฮักล่าหนาพอแรกอะ
อืม
ติด
ล้าน
ฮอตติดฮิตพุ่นเด้ค่ะพี่น้องแล้วก็สิเป็น
อืม
หนังภาพยนตร์ละคร
หนังละคร อืม
ปีนี้สุดยอดอีหลีค่ะพี่น้องแบรนด์โฆษณาแบรนด์ต่างๆอีก โอ้ยพี่น้อง
แต่ว่าได้ยินข่าวมาว่าที่ว่า
ว่า
ถ่ายภาพยนตร์ค่ายสิงห์มิวสิกน่ะพระเอกก็คือนุชธนดล
ตี
นุกแม่นบ่เออนุกปายอะไรน่ะเอ
นุกธนดล เหรอเหรอ
อ อุ๊ยพระเอกหล่อเด้อ
เอ้ยพลาดบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง
นางเอกก็สวย
นั่นล่ะค่ะรอติดตามเพิ่นสิ
อู้
on air มื้อวันที่เท่าใดบุ
อันนี้เดี๋ยวรอให้ทำก่อนไหมเนาะ
นั่นล่ะค่ะพี่น้อง
น่าจะแม่นค่ะ สุดความปังอีหลี
แมนค่ะมีแต่เรื่อง เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนี่ก็เป็นเรื่องน่ายินดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือได้ซื้อที่นั่นแหละค่ะ
อืม อ๋อ
ซื้อที่เป็นวัน ให้แม่ในเนื่องในวันเกิดของแม่ก็พูดถึงแต่เรื่องดีๆพูดถึงแต่
วันเกิด แม่น
ความเฮงความปังความสุดประทับใจของน้องค่ะพี่น้องสำหรับน้องยูกิไหทองคำเนาะสาวคำพลอย
อืม เว้าถึงน้องเราก็บ่ได้เว้าคลิปน้องมาหลายมื้อแล้วเนาะ
แมน
เพราะว่าส่วนนี้น้องก็คือ
ติดภาระคือกัน
เต็มที่กับงานแรงแล้วก็ไม่มีข่าวอะไรที่จะมาแบบบ่มีข่าว
แมน
drama ข่าวนั้นเดะเพราะว่าดีมาตลอดเลยอืม
บอเลยค่ะ ดีตลอดแล้วก็ นิ่งๆแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆนะคะพี่น้องแบบนี้เขาก็อยู่
ค่ะ
2-3 มื้อเขาก็มาอัปเดตที่หนึ่งค่ะถึงความ
ค่ะ
มีแต่ความเรื่องเล่าดีๆทั้งนั้นค่ะสำหรับน้องยูกิไหทองคำของเฮาค่ะ
แม่น ถ้าว่าเรื่องอันแชร์ไปโพสต์นั้นโพสต์นี้ก็บ่ค่อยเห็นแล้วเนาะเพราะว่าหลายคนได้ออกมาพูด
โอ้ แมน แมนค่ะกะ
ค่ะก็บ่ค่อยได้นี่
นิ่งๆแล้วเนาะสาวคำพลอยเฮาก็เบิ่งๆอยู่ก็บ่มีอีหยังที่เป็นดราม่า
ค่ะ ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีค่ะ
ค่ะเป็นตา ยินดีนำค่ะ
เพราะว่าก็เทิงเราก็เทิงเฮ็ดคลิปชี้แจงเทิงแม่น้องได้มาออกไลฟ์สดได้
ค่ะ แมน
หลายคนพูดนั่นแหละ
ค่ะ
แบบว่า อันเพิ่นแบบผู้เฒ่าหรือแบบ บ่ได้ทันสมัยในการใช้เน็ตสื่อสาร
สื่อสาร โซเชียล
อินเทอร์เน็ตนี่เนาะซี้เนาะก็อาจสิแบบว่าเพิ่นเห็นแล้วก็โอเค
แมนค่ะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจเพิ่นก็สิเข้าใจบางเทื่อจังบ่ต้องเว้าหยังหลายเด้อสาวคำพลอยจังยายสิบางเทื่ออันว่าสิบ่กดได้ไหมเบิ่งโทรศัพท์มือเฮาเป็นลันนั่นแหมบางเทื่อ
หือ อืม
มันเป็นอีหลีเด้อพี่น้องเฒ่ามาเท่าใดแฮงเป็นเด้อค่ะบางเทื่อบ่มีเจตนาค่ะแต่ว่ามันก็ผิดพลาดได้ซุคน
เนาะแล้วเราก็สิอ้อสิไปแก้หม้องใดล่ะแก้บ่เป็น
ก็บ่ฮู้จักยังว่าเป็นวัยรุ่นจังหมดสาวคำพลอยยังพอสิฮู้จักวิธีแก้ไขเด้อค่ะหันรุ่นย้ายไปแล้วนี่แล้วเลยค่ะกดผิดแล้วก็ผิดไปเลยค่ะ
อืม ค่ะ จักสิไปแก้หม้องใดเนาะมันก็หลายปุ่มอีหลีเดะเฟซบุ๊กนี่
แต่ว่า แม่น มันบ่เข้าใจอีหลีเด้ค่ะบ่แม่นธรรมดา
อืม
ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องมื้อนี้สำหรับมื้อนี้78หลอดกับสาวคำพลอยกะมาเว้าเรื่องเล่าความน่าประทับใจสุดประทับใจ
ค่ะ
สำหรับนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเพิ่นได้มอบสิ่งดีๆ
เนาะ
ให้กับศิลปินของเพิ่นเพิ่นได้ดูแลเป็นอย่างดีค่ะพี่น้อง
อืม ค่ะ
ค่ะ เป็นเรื่องราวที่สุดประทับใจ
ใส่ใจโอ๊ย
เนาะสาวคำพลอยเลิศแห้ง
เลิศอีหลีไหทองคำนี่ ค่ายไหทองคำนี่คือปังสุดๆ
ผู้ใดได้เข้าไปแล้วคือ สุดยอด
อืมอุ๊ยแต่ว่าอันที่ว่าเลาบอกว่าอั่น
ค่ะพี่น้อง
ไผสิไปก็ไปอย่ากลับมาอีกแล้วเพิ่นเว้าอีกคำหนึ่งที่ว่า
ป่า
แบบอยากมาผิดกันกับนายห้างประมาณนี้
อ๋อมา
อืม
เขามาแล้วมาป่วน
แม่น
มาทกมาหาเรื่องราว เว้ากับนายห้างประมาณว่ามาป่วนเพิ่นนั่นแหละค่ะสมเพิ่นเว้าแม่นบ่ว่าประมาณนี้ล่ะ
โอ้อันนี้ แม่น เราต้องไปสืบมาแล้วยาย
ค่ะ ว่าเป็นไผเนาะ
ว่าเป็นผู้ใด ผู้ติดตาม400,000กว่า
ค่ะ ผู้ติดตามมาอยู่นำเพิ่นบ่เท่าใดน่ะ มีผู้ติดตาม 3-4 แสนเพิ่นว่าจั่งซี้ก่อนหน้านั้นก่อนจะมาอยู่กับนายห้างมีผู้ติดตามแค่หลักร้อย 300-400เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ
อืม
แล้วมาอยู่บ่โดนก็มาหาเรื่องถกเถียงกับเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยว่าไผอยากไปก็ไปค่ะ แต่ว่าไปแล้วบ่ให้กลับมา
อืม
ถ้ากลับมาแล้วบ่มีที่ยืนสำหรับคุณแล้วเพิ่นว่าประมาณนี้ค่ะ
อืม
แต่ว่าเฮาบ่รู้ว่าเป็นไผแหมสาวคำพลอยเฮาต้องสืบแม่นค่ะ
โอ้ยข้อยคืออยากรู้แท้วะ เราต้องไปหาสืบ <chuckles>
เอาจังซี่ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮา
โอ๊ยพี่น้อง
ว่า
ถ้าไผรู้เนาะเออ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้ว่าผู้ใด
แม่น แม่น
จั่งซั้นจั่งซี้
ที่นายห้างเพิ่นเว้าถึง
เออ
เนี่ยคือสองคนบ่รู้อีหลีค่ะ ตอนนี้คือบ่ค่อยรู้อีหลีสิไปเสาะหามาให้พี่น้องได้รับทราบนำอยู่ค่ะพี่น้องหรือผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อค่ะ
ค่ะ แม่นแต่หั้นอาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นก็เพิ่งไลฟ์สดมื้อนี้แหละ
แม่นสดๆร้อนๆค่ะพี่น้อง
ไลฟ์สดมื้อนี้แม่นค่ะ แต่ก็บ่รู้เนาะว่าเพิ่นสื่อถึงหยังเนาะแต่ก็
ค่ะ แม่น
นี่แหละความรู้สึกเราก็คือน่าจะเป็นคน
ว่ากับไผนอ
ในค่ายไหทองคำไหม
แม่น
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนั้น
แต่เราอาจจะไม่รู้ว่าเป็นใครนั่นแหละ
ประมาณนั้น ค่ะ
แล้วมื้อนี้เนาะเราก็มีข่าวนี่แหละค่ะยินดีกับน้องยูกินะคะได้รถตู้คันใหม่เลยสวยมาก
ค่ะ สวยงามมากติดป้าย สวยงามมากน้องยูกิ
ค่ะ แล้วก็พี่ลำไยก็จะเอาเป็นพรุ่งนี้ไหมเอาไปตบแต่งอีกนิดนึงค่ะ
แม่นเหลือตกแต่งอีกนิดหน่อยสำหรับของน้องยูกิกับบ่คันพ่อได้เนี่ยบ่คันได้สุดเพิ่นได้เนี่ยเพิ่นต้องไปซื้อไอ้เฮาเอิ้นบ่เป็นดอกเครื่องตกแต่งรถนะคะมองจับมองอีหยังอีกเพิ่นต้องติดให้เลิศเลิศลั่งอลังการแฮงค่ะเลิกวังอลังการแฮงค่ะพี่น้อง
แม่น อืม นั่นแหละ เลิศ <chuckles>
บอกว่าถือมื้อนี้ตื่นเต้นแฮงสาวคำพลอย
อืม นั่นแหละพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เนาะเราก็ขอลาเพียงเท่านี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เว้านำเราก็ได้ในใต้คอมเมนต์ค่ะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ
บ๊ายบา ย